สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้สิพามากินส้ม <laughs> มาค่าพามากินของเปรี้ยวนะครับ ผลไม้ก็หลากหลายครับ หาจากสวนแหน่หาจากตลาดแหน่นะครับ ซื้อมาก็บ่มีไผกิน ผมก็ซอกหาจากตู้เย็นมากินครับ มาล้มสมสัวอยู่นี่แหละ บักขามน้อยก็มีจริงๆอะอยากกินบักขามน้อยครับพี่น้องครับ สิเฮ็ดแจ่วผงมากินมันก็น่าว่าซั่นดอก บัดสิเฮ็ดแล้วก็ เห็นผลไม้หลายๆอันเนาะ อยู่ในตู้แหน่อยู่ในอันนี้แหน่มีทั้งของส้มของหวานบาดนี้ ที่แรกว่าสิกินของส้มก็สิได้กินของหวานนำหั่นล่ะ มีไผกินครับ มา อยากกินมะขามนี่ก็สิกินมะขามให้เบิ่งนี่แหละ ขามหน่อยครับ แจ่วแซ่บๆนี่ อืม นี่ครับ มะขาม นี่ครับโอ้ย คุยหลายๆครับ แจ่ว ถึงบ่บัดนี้ มะขามส้ม บรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนาครับ ฝนกะริน เฮ็ดหยังบ่ได้เปียก ก็ได้ หาแนวกินเท่านั้นครับพี่น้องเนาะ ฝนตกมากอะ บ่มีแนวเฮ็ดแล้วถ้าบ่ ไต่กบ ไต่กบก็บ่ได้บ่คันมืดเนาะ เฮ็ดเวียกก็ย้านเปียก ย้านบ่สบาย กินบักสมเบิ้งมาสนุก บักสมแซ่บๆ สวย อืม บักนาวครับ กินบักนาวแก้โควิด เป็นว่า กินเบิ้งเป็นจังได นาวกับปลูกเอง นาวอยู่สวน มีบักนาว ส่งได้เนาะบักนาวผมละมักกินเบิดเปลือกครับ มีไผกินคือผมบ่ เฮ้ย นี่ ใส่แจ่วเข้าไปนี่ พูนๆเด้อ อืม บักนาวแซ่บ นาวมันงามครับ นี่บักนาวครับ บักนาวคำที่สองครับพี่น้องครับโอ้ย บ่เบาไร เปรี้ยวปากจังไดเนาะ มันนี่ ครับ เว้ย อืม บักธิดา ฝรั่งครับฝรั่งฝรั่งยั่วๆครับ นี่ ฝรั่งครับ นี่ครับ ฝรั่งบ่แก่บ่อ่อนครับ บางคนก็มักกรอบๆนะครับพี่น้องครับบางคนก็มักแบบนุ่มๆนะ ข้างในหนุ่มๆเนาะจักหน่อยเพิ่นว่าแซ่บ ผมก็มักประมาณกรอบๆกึ่งๆนะครับ เฮิมๆเนาะ อืม อันนี้มะกอกครับ มะกอกมะกอกน้ำ เอ้ยมะกอก ผมฟานมังหันนี่ มา ลองมะกอกครับพี่น้องครับ อืม กอกกระแซบ บ่เปรี้ยวแห้งกำลังเฮิมกัน ครับ เขาก็กำลังถอก หันมีหญ้าอยู่ครับพี่น้องครับ กำลังถอกกำลังเอ่อ ตั้งน้ำนมเนาะเขาน้ำนม จักหน่อยอีกจัก กันยากอะได้เกี่ยวครับ หนาวพอดี ผลไม้ก็หลายครับ จักสิกินหยัง นี่ก็บักลำไย แก้วมังกรครับพี่น้องครับ บักละมุด ห่วยบ่แม่นละมุด <laughs> หยังก็มังคุดมังคุดโอ้ยหลงครับ บักมังคุดนะครับ ครับพี่น้อง แก้วมังกร มาจากไสน้อ บ่ได้ปลูกเองหรอกครับแก้วมังกร แม่เพิ่นได้มา ป้าเอามาให้แม่ล่ะป้า ป้าทางบ้านน้องไห้เอามาให้ครับ ซื้อมาด้วยจังไดบ่ฮู้ สีงามครับ กินพี่น้องครับแก้วมังกรครับผม อืม อืม หวานครับ สิมีผู้บ่กินในอันผลไม้บ่ครับพี่น้องครับ โอ้ยข่อยบ่กินในเด้อบัดสิว่า เอาในแก้วมังกรออกให้แน่งงเลยเด้เนาะ <laughs> ในมันหลายเนาะพี่น้องเนาะ อืม ครับ อืม ลองบักอันนี้ครับ บักมังคุดเบิ้งบัน นี่ครับมังคุด แซ่บอยู่ สิเปรี้ยวน้อยนึงเนาะครับเนาะ มังคุดก็สิประมาณนี้แหละก็สิมีรส เปรี้ยวหวาน ลำไยครับ ปักลำไย ลำไยครับลำไยงามๆหวานๆ เม็ดหน่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ เอาในมันใบถะปลูกครับ พันธุ์ใดงามๆ พันธุ์ใดเนื้อหลายๆ หวานแล้วก็ หน่อยๆเม็ดหน่อยเนาะ เม็ดน้อย เฮาก็สิเอาไว้ปลูกครับ เอาไว้เพาะให้มันเกิดขึ้นมาอีกเทื่อนึง ผลไม้ก็มีประโยชน์ครับพี่น้องครับ เรื่องของเปรี้ยวของหวานนะครับก็มีประโยชน์ในคุณลักษณะของ เอ่อเป็นเหยื่อใยทาง วิตามินนะครับสายใยอาหารขับถ่ายง่ายเนาะพี่น้องครับ บางอย่างก็สิมีการบำรุงสายตานะครับ บำรุงผิวพรรณนะครับเป็นวิตามินซีเนาะพี่น้องเนาะ กินละขาวกินละนวลเพิ่นว่า ผิวชุ่มชื้นนะครับ แจ่วนี่มีประโยชน์จั่งใดน้อแจ่ว <laughs> แจ่วนี่ก็คือเพิ่ม เพิ่มเอ่อ อรรถรสบ่ เพิ่มอรรถรสให้กินแซ่บกินสะดวกขึ้นเนาะแจ่วก็ได้ น้ำตาลบ่น้ำตาลก็สิกลายเป็น เอ่อมาจากพืชคือกันเนาะมาจากอ้อยก็มีประโยชน์ ทุกอย่างก็มีประโยชน์ครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็พยายามกินผลไม้เด้อพี่น้องเด้อ อย่าซื้อมาใส่ตู้หลายๆคือผมนี่ ซื้อมาก็บ่มีไผกิน ก็ซอกออกมากินครับจั่งสิได้กินนะ ลางเทื่อก็เน่าไป ล้างตู้เย็นจั่งพ้อโอ้เพิ่นว่า แช่ไว้แต่พู้น เดือนก่อนพู้นเพิ่นว่า <laughs> อาหารหลายครับ หน้าฝนมาก็อาหารหลายอาหาร บ้านเราก็บ่ค่อยได้ซื้อปานใดดอก คือจั่งซี้นี่ แก้วมังกรนี่ก็ป้าเอามาให้นะครับผู้นั้นผู้นี้เอามาให้นะ ยามเรามียามเรา ผลไม้ของเราอยู่สวนเรามีเราก็เอาไปให้เพิ่นนะ ก็เป็นการหมุนเวียนกันไป ขอบคุณหลายๆเด้อที่มารับชมคลิปเบนเด้อ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับเข้าไปเบิ่งคลิปของพี่น้องตลอดนะครับอาจสิบ่ได้คอมเมนต์ ทุกคนนะครับก็เข้าไปเบิ่งเรื่อยๆนะครับ แฟนอ่า เอฟ ซี ที่มาใหม่นะครับ รู้จักกันใหม่ผมก็เข้าไป เบิ่งคลิปย้อนหลังนะครับไปทำความรู้จักนะผมก็แบบ รู้จักกันแล้วก็รู้จักกันเลยนะ สไตล์ผมก็ประมาณนี้ครับ ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังของเพื่อนใหม่ ย่านคลิปไอ้ย่านเฮาติดตามแล้วมันหลุดนะครับบางบางบางครั้งผมก็ ติดตามเพิ่นไว้เอ้าผู้นี้ไปไสก็ไปหาเบิ่งเนาะ ก็บ่เห็นนะครับเอ้า บัดสิไปพ้อก็ไปค้นไปค้นพ้ออยู่ในคอมเมนต์ของพี่ อีก อันนึงจังซั่นนะก็ไปพ้อก็จังอันนี้เอ้า คือจังติดตามแล้วนี่จังซี้นะไปคอมเมนต์ไว้พร้อมติดตามไว้พร้อมแต่ว่ามันก็หลุดนะ บาดนี้ก็เลยคิดใหม่ว่า อ่าเพื่อนใหม่ที่มา รู้จักกันก็ผมก็เข้าไปเบิ่งคลิปย้อนหลังให้มันได้หลายๆนะเหมือนเราไปติดตามเพิ่นเคยไปเบิ่งคลิปเพิ่นแล้วจั่งซี้นะครับก็เลยไปติดตามไว้ก็จั่งสิบ่ หลุดนะครับ ก็กดกระดิ่งไว้ก็แฮ่งดีแฮ่งก็แจ้งเตือนเรามาเราก็ได้เบิ่งทันทีนะครับ โอเคครับ ชอบคลิปนี้กดไลค์กด Subscribe ให้เบนเดอร์ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับขอบคุณครับบ๊ายบายนะครับเจอกันใหม่เด้อ